ครับสวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับมาพบกับผมไกด์นุกรุกทุกงานกันอีกครั้งนะครับผมวันนี้นะครับ ผมมีข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องข่าวลวงหรือข่าวปลอมนะครับที่จะทำให้หลายๆคนสับสนขึ้นมาได้นะครับอันนี้เป็นข้อมูลจากพี่ จะจำจนตายนะครับข่าวไม่เหมือนจากที่ดูช่อง7เลยเหมือนภาพที่2แล้วภาพแรกแอดมินคนนี้บอกว่าจะจ่ายเด็ก600บาทต่อเดือน พฤษภาคมหลังจากพฤษภาจะไม่ได้ 3,000 งั้นก็ไม่รู้ว่า ข่าวไหนจริงข่าวไหนปลอมมารอลุ้นกันอีกทีดีกว่านะครับเพจอนุมัติจัดให้ก็ยังบอกเหมือนภาพที่2เลยนะครับ แอดก็คุยกับพม.นะไม่รู้จริงหรือปลอมอันไหนดีลุ้นกว่ากันนะครับผม ซึ่งณตอนนี้นะครับก็มีหลายๆคนนะครับไม่ว่าจะเป็น เจ้าแม่ไหน ผู้ดูแลที่ไหนเจ้าของที่ไหนต่างทำข้อมูลข่าวสารแบบ ลวงโลกไปวันๆนะครับซึ่งไม่แน่ใจสำหรับเจตนารมณ์ของแต่ละ เจ้าของนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าผมเนี่ยไกด์นุกรุกงานก็เป็นทีมงานหนึ่งที่ทำข่าวมา อยากจะทำที่เป็นข่าวจริงเท่านั้นนะครับ เนื่องจากอะไรเนื่องจากว่ายังมีคนเนี่ยที่สับสนกับข้อมูลที่ได้รับนะครับว่าจะเป็นข่าวจริงหรือข่าวลวงนะครับซึ่งทางผมเนี่ยก็ได้ทำช่องนะครับที่ชื่อเกี่ยวกับไกด์นุกรุกทุกงานเนี่ยภาพเนี่ยก็จะเขียนชัดเจนนะครับว่าข่าวสารชัวร์ก่อนแชร์ช่วยกันคัดกรองข่าวนะครับเราก็จะทำเป็นคลิปแบบรายละเอียดชัดเจนเพื่อช่วยตรวจสอบนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้นะครับนั่นก็คือ ไปดูรายละเอียดนะครับก็คือง่ายๆว่าเขาบอกว่าเด็กเนี่ยได้รับเงินทุกๆเดือน รวมถึงเดือน พฤษภาคม63นะครับพ่อแม่ได้ 5,000 ได้600จากประกันสังคมก็ส่วนของพ่อแม่อันนี้คือสิทธิ์ของลูกยาวมารวมกันส่วนเด็กที่ได้เดือนมิถุนายนโอเคเอางี้ดีกว่าครับคือผมไม่ขออ่านรายละเอียดในส่วนนี้เพราะว่าเป็นข้อมูลที่ผิดนะครับ ส่วนข้อมูลจากเว็บไซต์นี้ เหมือนกันนะครับก็ไม่อยากจะกล่าวอ้างนะครับก็ให้เพื่อนๆอ่านดูนะครับ ว่าจะได้เงินหรือไม่อะไรยังไงนะครับผม ซึ่งโอเคขอสรุปณตอนนี้นะครับเกี่ยวกับเงิน กลุ่มเปราะบางนะครับ ซึ่งผมขออธิบายเป็นภาพรวมอย่างนี้นะครับซึ่งกลุ่มเปราะบางเนี่ยประกอบด้วยใครบ้างนะครับ 1. กลุ่มเด็กแรกเกิดจนถึงเด็ก6 ปีนะครับ แต่อย่าลืมนะครับกว่าจะเข้าสิทธิ์กลุ่มเปราะบางได้เนี่ยท่านจะต้องไปสมัครที่อำเภอตำบลที่ ตรวจสอบข้อมูลของพ่อแม่แล้วเนี่ยมีรายได้ไม่เกินตามเกณฑ์ที่เขากำหนดนะครับถึงจะได้สิทธิ์ เป็นเด็กแรกเกิดกลุ่มเปราะบางนะครับ2ก็คือผู้พิการนะครับที่มีบัตรผู้พิการทั้งหลายนะครับ3ก็คือเป็นผู้สูงอายุ ที่ ไม่มีเงินรายได้อื่นๆเข้ามาไม่ใช่ข้าราชการบำนาญต่างๆนะครับแล้วก็ไม่มีประกันสังคม นะครับ ส่วนนี้ก็จะได้รับเงินในส่วนของกลุ่มเปราะบางนะครับกลุ่มเปราะบางเนี่ยจะได้รับเงินอยู่ทุกๆเดือนอยู่แล้วตามรอบนะครับเป็นวันที่7 8 9 10แล้วแต่ละเดือนนะครับอาจจะไม่เหมือนกันครับ แต่ขอสรุปตอนนี้ก็คือว่า เงินในกลุ่มเปราะบางจะยังไม่จ่ายในเดือนมิถุนายนนะครับเนื่องจากอะไรเนื่องจากวันที่16มิถุนายนที่ผ่านมานะครับ กระทรวงเนี่ยเพิ่งมีการสรุปนโยบายนี้ว่าจะมีการแจกเงินเพิ่ม 1,000 บาทเป็นระยะเวลา3เดือนนั่นเองนะครับ ถามว่าเด็กแรกเกิดเนี่ยเวลาเขาไปลงทะเบียนเนี่ย สิทธิ์ที่จะได้นะคือตัวเด็กถูกต้องไหมครับแต่คนที่จะได้รับคือพ่อและหรือแม่ของเขานั่นเองนะครับหมายความว่าอะไรหมายความว่าถ้าเกิดพ่อหรือแม่ของเขานะครับไปลงทะเบียนเงินเยียวยาเรียบร้อยแล้วนะครับ หมายความว่าเขาจะได้รับเงินช่วยเหลือแล้ว ในส่วนนี้ก็จะไม่ได้รับเงินเพิ่มนั่นเองนะครับหมายความว่าคุณแม่ จะไม่สามารถรับสิทธิ์ซ้ำซ้อนได้เอง นั่นเองนะครับจำได้ไหมครับว่าสิทธิ์หนึ่งคนจะได้รับเพียง1สิทธิ์เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านเป็นผู้สูงอายุ ที่มีลูกเป็นเด็กแรกเกิดแล้ว สมัครเงินเยียวยาแล้ว ได้รับเงินเยียวยาหมายถึงท่านเป็นทั้งผู้สูงอายุแล้วก็มีทั้งบัตรเด็กแรกเกิดแล้วก็ไปลงทะเบียนเงินเยียวยาถ้าท่านได้รับสิทธิ์ใดสิทธิ์หนึ่งแล้วสิทธิ์อื่นจะถูกตัดสิทธิ์ทันทีนะครับณปัจจุบันนะครับผู้สูงอายุบวกกับ เด็กแรกเกิดหรือว่าผู้พิการเนี่ยจะยังไม่ได้รับเงินเพราะอะไรเพราะว่าเขาจะพิจารณาสิทธิ์ของ เราไม่ทิ้งกันหรือเงินเยียวยาตรงนี้ 15,000 บาทหรือ 5,000 บาท3เดือนให้จบก่อนนะครับ ให้จบแล้วก็ให้ได้รับเงินครบทุกคนนะครับสำหรับคนที่ได้สิทธิ์นะครับถ้าได้รับสิทธิ์ตรงนี้แล้วท่านจะไม่ได้รับในส่วนด้านบนนั่นเองนะครับผม ตรงนี้นะครับผมก็มาตอบเพื่อความเคลียร์ในที่นี้ไม่ใช่ว่าผมติดต่อกับพม.ได้เหมือนแอดมินที่อื่นๆนะครับแต่เป็นการตรวจสอบจากสำนักข่าวหลายๆสำนักซึ่งหลายๆคลิปของผมก็มีแหล่งอ้างอิงที่มานะครับวันนี้อาจจะไม่ได้อ้างอิงครับเพราะเป็นการสรุปให้เพื่อนๆทราบเพราะบอกถึงปัญหาของข่าวปลอมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ฝากเพื่อนๆติดตาม Facebook หรือ YouTube ของเรานะครับที่ชื่อว่าไกด์นุกรุกทุกงานเราจะสร้างสรรค์ประโยชน์เพื่อสังคมทำข่าวจริงให้ท่านทราบนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ต้องการเข้ากลุ่มติดตามข่าวสารเนี่ยก็ใต้คลิปนี้เราจะมีใต้ทุกคลิปนะครับทุกคลิปละเราจะมีด้านล่างเพจเนี่ยเราจะมีกลุ่ม Facebook อยู่นะครับก็สามารถกดเข้าไปติดตามได้นะครับทั้งติดตาม กลุ่มทั้งติดตามช่องนะครับ แล้วก็ YouTube Facebook ต่างๆ เราก็มีหมดนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆเข้าไปติดตามรับชมข่าวสารที่ถูกต้องครบถ้วนกันด้วยนะครับ เพราะจะได้ไม่เกิดปัญหาภาวะเครียดโรคซึมเศร้า แล้วก็อาจจะถึงฆ่าตัวตายเหมือนในช่วงที่ผ่านมานะครับ อันนี้ก็คือเป็นความหวังดีของทางผมนะครับ ผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยรับข้อมูลข่าวสารที่แท้จริงนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไกด์นุกรุกทุกงาน และมาพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ